จูนจิตเสกชีวิตใหม่ในวันนี้ ชีวิตที่เราจะต้อง เริ่มต้นทำอะไรกับชีวิตเริ่มต้นทำอะไรกับตัวเอง ชีวิตที่เราไม่อาจจะปล่อยปละละเลย ปล่อยชีวิตเราไปตามยถากรรม ชีวิตที่เราจะต้องจูนตัวเราเองเพื่อเสก เสกสรรปั้นแต่งตัวเราให้มันงดงาม ดังที่เราดังที่ใจเราปรารถนา วันนี้เรากำลังจะเรียนรู้ถึง การค้นพบหรือการเสกตัวเอง ให้มันเป็นอิสระ จากการ ติดยึดอยู่กับ ความเชื่อผิดๆเราต้องกล้าที่จะสลัดทิ้ง สลัดทิ้งตัวเองสลัดทิ้งตัวตน และใช้ชีวิตอย่างในแบบที่มันง่ายดาย มีความรู้สึก กับการอยู่กับตัวเองอยู่กับความรู้สึกที่เรากำลัง มีชีวิตอยู่ด้วยความอ่อนโยนด้วยความสงบ มีชีวิตอยู่ด้วยความรู้สึกว่าเรากำลังซื่อสัตย์ เรากำลัง เด็ดเดี่ยวกระตือรือร้น มีความรู้สึก กับหัวใจของเรา ที่จะเสก ที่จะเนรมิตตัวเอง ให้ออกจากความรู้สึก ที่ทำให้เรา ปั่นป่วนกับชีวิต การฝึกจิตฝึกใจ การฟังดนตรีการอ่านหนังสือการอยู่กับตัวเอง การซื่อสัตย์กับชีวิต การยิ้มแย้มแจ่มใส และการ อยู่กับความเงียบ เป็นวิธีการสำคัญ ที่จะทำให้พวกเราทุกคน สามารถเนรมิตหรือเสก เสกอะไร เสกสรรปั้นแต่งชีวิตของเรา ให้มันเป็นเต็มเต็มไปด้วยความสำเร็จ เต็มไปด้วยความสุดยอด การเรียนรู้ที่จะเป็นผู้ฟังใช้ชีวิตอย่างรอบคอบ สดับตรับฟังความ ความคิดคนอื่น มีความนอบน้อมมีความตั้งใจจริงกับการใช้ชีวิต และยกย่องคนที่คู่ควรที่เราจะนับถือ ให้เกียรติให้กำลังใจผู้คนรอบตัวเราด้วยความรักด้วยความจริงใจ อะไรก็แล้วแต่ที่เรากำลังกระทำด้วยหัวใจของเราอย่างมี อย่างมีศิลปะอันล้ำเลิศเราคือจิต จิตรกรหรือศิลปินระดับระดับจักรวาลระดับโลกระดับจักรวาล ที่กำลังผลิตงานหรือการสร้างสรรค์ชีวิตของเราโดยการเจียระไนเพชร ที่มันเป็นงานศิลปะอันล้ำค่า อย่าเป็นคนใจร้อน แต่ก็อย่าเป็นคนเย็นชา อย่าเป็นคนที่ใช้ชีวิต ด้วยการมีข้ออ้าง ไม่มีเวลาไม่มีเงิน มีชีวิตอย่างลังเลใจมีชีวิตอย่างคนที่กำลังสับปรับกับตัวเอง ทั้งหมดนี้จะทำให้เราเสียโอกาส ที่จะก้าวไปสู่ ชีวิตที่ยิ่งใหญ่ที่จะหล่อหลอมหรือว่าเสกตัวเองเป็นคนใหม่ที่สุดยอด รู้จักชีวิตให้มากขึ้น และอย่าทำตัวเป็นคนอ่อนแอ รู้สึกกับชีวิต รู้กับรู้สึกสำนึกในทุกสิ่ง ทั้งหมดนี้แหละคือกุญแจลับสำคัญในการปลุกเสกตัวเองในการเนรมิตชีวิตในการสร้างสรรค์ ความสำเร็จ ในการมีชีวิตอยู่ ทุกลมหายใจ ที่ล้ำเลิศ และเหนือกว่าคนอื่น ลองสัมผัสลมหายใจของพวกเราอีกครั้งหนึ่ง การเสกหรือการเนรมิตตัวเองเป็นวิธีการของจิตใต้สำนึก ที่จะเพิ่ม อัตราเร่ง ของความสำเร็จของความโชคดีให้เกิดขึ้นกับตัวเราเอง ออกจากความท้อแท้ออกจากความรู้สึกบางอย่าง ที่ทำให้เรารู้สึกว่าเรา ไม่คู่ควร วันนี้ลองถามตัวเอง ว่าเราจะใช้ชีวิตแบบเก่า ที่เราก็รู้อยู่แล้วว่ามันไม่โอเคมันทำให้เรายอมจำนนกับสิ่งนั้นสิ่งนี้ กับการเริ่มต้นใช้ชีวิตแบบใหม่ที่เราอาจจะต้องทวนกระแส อาจจะต้อง เผชิญกับ สิ่งท้าทาย เผชิญกับบททดสอบ และเราต้องหนักแน่นมั่นคง ในโลกใหม่ ที่เราต้องเป็นนายของชีวิตที่เราต้องเป็นตัวของตัวเองในอนาคตที่ ที่ดีกว่า ที่มันกำลังจะเริ่มต้นขึ้น ซึ่งเราทุกคนต้องออกจากกับดัก หรือสิ่งลวงตาลวงใจ จะใช้ชีวิตแบบ ปล่อยชีวิตไปวันๆปล่อยปละละเลยชีวิต แบบคนที่ ที่ลอยตามน้ำวันนี้อนาคตสดใส คือการ ลุกขึ้นมาต่อสู้กับพายุฝน ออกมาหัวเราะเย้ยเย้ยเยาะโชคชะตา และพิสูจน์ว่าเรากำลัง ใช้ชีวิต ในแบบที่ไม่เหมือนใคร รู้สึกกับความมหัศจรรย์ของจิตใต้สำนึกรู้สึกถึงการ กำลังปลุกเสกตัวเองให้ออกจากความตระหนี่เหนียวออกจากความขาดแคลนออกจากความหยาบกระด้าง ออกจากความคิดลบออกจากความรู้สึกหมกมุ่นหม่นหมอง เวลานี้เป็นเวลา ที่สำคัญที่สุดสำหรับโลกใหม่ เวลานี้เป็นเวลาที่สำคัญที่สุดสำหรับโลกใหม่ ที่เราทุกคนต่างเป็น เจ้าของ และมีผล มีผลต่อกันและกันจากสิ่งที่เรากระทำร่วมกัน วันนี้เรา เราสัมผัส กับชีวิตที่เรากำลังเลือกกับชีวิตที่เราเป็นกับชีวิตที่เป็นเรากับชีวิตที่เรากำลังอยากจะ เติมเต็มให้กับตัวเองถ้าเราไม่เรียกว่าสิ่งนี้คือการปลุกเสกสิ่งนี้คือการเนรมิตชีวิตสิ่งนี้คือการตั้งรหัสลับของชีวิตใหม่สิ่งนี้คือการเผชิญกับ กับตัวตนที่ แท้จริงในวันนี้ เราจะเรียกสิ่งนี้ว่าอย่างไรกันเล่าเพราะมันเป็นช่วงเวลา ที่พวกเราทุกคนจะต้อง จะต้องรู้สึกถึงพลังอันยิ่งใหญ่ตัวเอง จะต้องกล้าที่จะ เอาชนะหลุมพรางหรือสิ่งที่มันกำลัง เป็นเสมือนขวากหนามและกับดัก จักรวาล กำลัง ให้โอกาสกับมนุษย์ทุกคน ที่จะดูดซับแสงสว่าง ของความรัก ดูดซับพลังอันยิ่งใหญ่ ดูดซับพลังอันแข็งแกร่งและทรงอานุภาพที่สุดซึ่งมันสถิตอยู่ในหัวใจของพวกเรา และแผ่รัศมีออกมา เพื่อที่จะเปล่งประกาย ของตัวตนที่แท้จริงตัวตนที่อิสระจากความเห็นแก่ตัวตัวตนที่มีความสุขกับการอุทิศชีวิต เพื่อสิ่งที่มีคุณค่าในทุกวินาทีในทุกเวลา การปลุกเสก ปลุกเสกชีวิตปลุกเสกตัวเอง เป็นคนใหม่ชีวิตใหม่ ที่เผชิญกับโลกซึ่งเต็มไปด้วย สิ่งท้าทาย เต็มไปด้วยความหวัง เต็มไปด้วยความรักเต็มไปด้วยศรัทธา เต็มไปด้วยภารกิจและความรับผิดชอบที่เรามีต่อตัวเองและต่อผู้คนที่เรารัก ชีวิตของเรา มันคือสิ่งที่มันมีคุณค่าที่สวยงามที่เป็นนิรันดร์ที่มันกำลังร่ำร้องเรียกหาให้เราออกจาก กับดัก ให้เรารู้ว่า วันนี้ ชีวิตของเรามีคุณค่ามาก กระบวนการแห่งการปลุกเสกชีวิตปลุกเสกตัวเองคือการหลุดพ้นไปจากความขุ่นมัว คือเป็นการ ค้นพบความอิสระ และความเบิกบานใจ การไม่ตกอยู่ในอารมณ์ของความฟุ้งซ่าน หรือการ รู้ไม่เท่าทันความคิด ดังนั้นการปลุกเสกตัวเองคือการฝึกฝนจิตใต้สำนึกคือการจูนตัวเราเองกับรหัสลับของความมีสติของความตื่นรู้ของการเบิกบาน และมันสำคัญมาก ถ้าผมจะพูดความจริงกับพวกเราทุกคนว่าบทเรียน ที่เราจะต้องเรียนรู้ร่วมกันวันนี้ คือบทเรียน ของการ รู้จักตัวเองอย่างแท้จริง บทเรียนที่เราจะต้องรู้ว่าชีวิตคืออะไร บทเรียนที่ถึงเวลาแล้วที่เราจะเริ่มต้นทำอะไรอะไร ในชีวิตให้ถูกต้อง ให้เป็นไปตามสภาพของความเป็นจริง บทเรียนที่เราต้องจูนจิตใต้สำนึกจูนตัวเองกับความสำเร็จ กับหัวใจที่ยิ่งใหญ่ กับการเป็นอิสระจากการดิ้นรนหา เลี้ยงชีพหรือการเอาตัวรอดไปวันๆมันเป็นบทเรียนของการเนรมิตชีวิตมันเป็นบทเรียนของการ ปลุกเสกตัวเอง ให้ ให้เป็นคนใหม่ เป็นการค้นพบ ชีวิต ที่เราจะต้องไม่ติดกับอยู่กับ หลุมปลาหลุมพรางหรือกับดัก ถึงเวลาแล้วที่เราจะใช้ชีวิตอย่าง อย่างคนที่มีแก่นสาระ ไม่ใช้ชีวิตแบบคนที่จืดชืดชินชา ไม่ใช้ชีวิตแบบคนที่สับสนกับเป้าหมาย และมีชีวิตแบบคนที่ ไม่รู้ว่าเราเกิดมาเป็นมนุษย์ ทำไม สิ่งที่ผมกำลังพูดถึงการปลุกเสกชีวิต การตั้งรหัสลับของตัวเราเอง การสร้างปาฏิหาริย์ ให้เกิดขึ้นกับชีวิต คือวิธีการของการ ตั้งรหัสลับหรือการจูนจิตอัปเกรดชีวิต ทั้งหมดนี้ คือการ จูนจิต เพื่อปลุกเสก ชีวิตปลุกเสกตัวเอง ปลุกเสกให้เราไม่เป็นคนที่ หยิบโยง ปลุกเสกให้เราไม่กลายเป็นคนที่ตกเป็น คนที่ติดยึดอยู่กับความล้มเหลวหรือความรู้สึกผิด พร้อมหรือยังล่ะที่จะมีชีวิตอยู่เพื่อสร้างประโยชน์ให้เกิดขึ้นกับตัวเองและผู้อื่น พร้อมหรือยังล่ะที่จะใช้ทุกลมหายใจ ที่เหลืออยู่ เพื่อชีวิตของเรามันสมดุล เพื่อชีวิตของเรามันค้นพบ พลังอำนาจของ